สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง Vendetta ล่าชำระแค้น เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อตำรวจฝีมือดีได้จับคนร้ายเข้าไปยังตาราง แต่พอผู้ร้ายคนนั้นพ้นโทษออกมา มันก็ได้มาล้างแค้นโดยการฆ่าเมียเขาตาย ทำให้ต้องกลับไปติดคุกอีกที ส่วนตำรวจที่ว่านี้ก็ยอมทำผิดเพื่อติดคุกกับมันด้วยเช่นกัน แล้วเรื่องราวจะบ้าระห่ำขนาดไหน ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เมสันพระเอกของเรื่องเขานั้นเป็นตำรวจ และในวันนี้ก็มีปฏิบัติการไปจับสองพี่น้องผู้ร้ายข้อหาหลายข้อหากันเลยทีเดียวทั้งค้ายาค้าของเถื่อนและฆ่าคนเอาสนุก ซึ่งทางพระเอกก็ได้ไปกับคู่หูอย่างเกตเนอร์ ทั้งสองได้เข้าไปยังโรงงานแห่งหนึ่ง และได้ทำการแยกแยะกันตามหาพวกคนร้ายที่ไหวตัวทันก็ได้ชิ่งยิงเพื่อนของพระเอกไป แต่ก็ยังไม่เป็นไรมากนัก เขาจึงเข้าไปหลบภัย แต่ผู้ร้ายคนนี้ก็เห็นอยู่ดี มันจึงคิดจะยิงเขา แต่เขาก็ชิ่งยิงมันก่อน และบอกให้พระเอกตามอีกคนนั้นไป พระเอกก็ได้ตามไปยิงกับมันอีกคน ซึ่งมันก็คือตัวร้ายอย่างวิกเตอร์ พระเอกได้ยิงไปที่ขาของมัน มันจึงเข้าไปซ่อน พระเอกที่ตามไปมันก็กระโจนเข้าใส่เขาทำให้ปืนนั้นหลุดมือ และแน่นอนว่าสู้กันมือเปล่าพระเอกสู้คงไม่ไหว เพราะร่างกายมันต่างกัน แต่ในที่สุดแล้วเพื่อนของเขาก็เอากำลังเสริมมาช่วยไว้ได้ทันทำให้มันถูกจับ และวินาทีนั้นพระเอกก็ฝากข้อความถึงเมียของเขาทำให้มันรู้ว่าพระเอกนั้นมีเมีย จึงบอกไปว่าฉันจะมาเจอแกอีกแน่ พระเอกที่มาเจอกับเมียเธอก็เครียดมากเพราะว่าอยากมีลูก เขาก็เลยจัดให้เธอทันที จนกระทั่งผ่านมาสามเดือน หัวหน้าพระเอกได้มาบอกข่าวร้ายว่าจู่ๆพยานของพวกวิกเตอร์นั้นหายตัวไปทำให้พวกมันนั้นถูกปล่อยออกมา พระเอกที่เป็นห่วงเมียจึงได้โทรหาเธอทันที แต่ผู้รับสายกลับกลายเป็นวิกเตอร์ เขาจึงรีบไปหาเธอ และได้โทรบอกเกตเนอร์ให้เตรียมกำลังเสริมไป ส่วนเมียเขาที่กำลังอาบน้ำอยู่ ซึ่งณตอนนี้เธอก็ท้องอย่างสมใจ พออาบน้ำเสร็จก็เดินออกมา และแน่นอนว่าวิกเตอร์นั้นมันรอเธออยู่ มันได้จับตัวเธอเอาไว้ เธอพยายามขอร้องว่าเธอท้องอยู่ แต่มันก็ไม่ได้สนใจ มันได้ซ้อมเธอและลูกจนตาย เกตเนอร์ที่มาถึงก่อนพระเอกจึงได้จับกุมมันเอาไว้ และวินาทีนั้น พระเอกที่เปิดประตูเข้ามาก็เหมือนทุกอย่างจะพังทลาย จิตใจเขานั้นแหลกสลาย เพราะสองชีวิตที่รักมากได้จากไป เขาจึงคิดที่จะฆ่ามัน แต่เพื่อนก็พยายามดึงสติกลับมาว่ามันไม่คุ้มหรอก เจ้าหน้าที่ที่ตามมาก็บอกให้พระเอกนั้นทิ้งปืนด้วยเช่นกัน เขาจึงจะเป็นต้องทำตามกฎหมาย และได้จัดงานศพให้กับเธอ เกตเนอร์นั้นมาส่งข้อความให้ว่าหัวหน้าบอกจะลางานเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนฉันเพื่อนรักของนายก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อนาย ขอแค่นายบอกมาว่าต้องการอะไร และสิ่งที่เขาต้องการก็คือ อยากเข้าไปติดคุกนั่นเองครับท่านผู้ชม จึงได้โทรหาเกตเนอร์ไปว่าให้มารับที่บ้านเลขที่นั้นเลขที่นี้ ที่ที่เขาจะไปก่อการร้าย จากนั้นก็พังประตูเข้าไปยิงผู้คน ซึ่งพวกที่ถูกยิงนี้มันไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์เลยมันคือพวกลูกพี่ลูกน้องของวิกเตอร์ที่ทางการจับมันไม่ได้นั่นเอง พระเอกก็เลยใช้สารเตี้ยไป เกตเนอร์ที่ตามมาก็ได้แต่พูดว่านายทำบ้าอะไร และแล้วตำรวจที่ดีก็กลายเป็นนักโทษด้วยเหตุจำเป็น เขาได้ถูกจับไปยังเรือนจำที่ที่เดียวกันกับวิกเตอร์ นักโทษเก่าที่เห็นสมาชิกใหม่ก็ล้วนแต่พากันข่มขวัญไปตามธรรมเนียม และแล้วพระเอกก็ได้ห้องนอน ซึ่งในเรือนจำสโตนวอลแห่งนี้จะให้นักโทษนอนด้วยกันสองคน เขาจึงได้ไปพบกับนักโทษเก่าแก่อย่างออสวอร์ดเลยทำความรู้จักกัน แต่ผ่านไปไม่นานผู้คุมก็มาชวนเขาให้ไปพบกับใครบางคน ซึ่งก็คือสไนเดอร์เป็นพัสดีของเรือนจำ เขารู้สึกยินดีมากที่ได้อดีตตำรวจฝีมือดีอย่างพระเอกมาใช้งาน จึงอยากจะผูกมิตรด้วย โดยให้ไปทำงานง่ายๆอย่างห้องซักรีด แต่พระเอกก็ไม่พูดด้วยเลยสักคำ สไนเดอร์จึงสั่งให้ผู้คุมนั้นเอาตัวเขากลับไป พอถึงเวลากินข้าว พระเอกที่กำลังกินอยู่ดีๆ วิกเตอร์ที่มาเห็นก็พาพวกมาข่มขวัญทันที ไม่ว่าจะแย่งอาหารกิน และพูดถึงวันวานที่มันเคยทำร้ายเมียเขาทำให้พระเอกนั้นลั่นวาจาไปว่าศพล่าสุดที่ฉันเห็นก็คือศพพี่น้องของแก แต่มันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนักมันบอกไปว่าที่นี่คือถิ่นของฉัน พอถึงเวลาที่พระเอกต้องทำงาน ก็มีหนุ่มผมยาวซึ่งเป็นลูกน้องของวิกเตอร์ก็จะมาทำร้ายพระเอก แต่เขาก็ผลักมันจนหน้าหงาย ส่วนสองคนก็รุมเขาด้วยเช่นกัน ทำให้พระเอกนั้นสู้ไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากที่ผู้คุมอย่างวิลสันมาช่วยไว้ได้ทัน และเมื่อแข็งแรงแล้วเขาก็ได้มาขอบคุณวิลสัน วิลสันนั้นบอกไปว่าพวกที่ทำร้ายนายก็คือคนของวิกเตอร์ มันเป็นขาใหญ่ของที่นี่ คุมแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะให้ลูกน้องส่งยา และสั่งเก็บคนอยู่ข้างนอกที่ไร้ประโยชน์ พระเอกนั้นงงมากเพราะว่ามันเข้าคุกมาได้ไม่ถึงปี แต่กลับคุมแทบทุกอย่าง วิลสันจึงบอกไปว่ามันทำได้ถ้าหากมือเปื้อนเลือดมามากพอ ไปตีไปต่อยกับใครๆ ชนะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เป็นเอง แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นขาใหญ่ของที่นี่ แต่ก็ยังไม่ใช่บอสใหญ่อยู่ดี ซึ่งบอสใหญ่ที่ว่านี้ก็คือพัสดีเจ้าเล่ห์อย่างสไนเดอร์นั่นเองครับ คือคนนี้เนี่ยแบบว่ามันมักจะยื่นข้อเสนอให้กับนักโทษที่คิดว่าจะใช้งานได้ ทำงานสกปรกต่างๆมากมายให้กับตัวเองอะไรทำนองนั้น ส่วนทางพระเอกที่คิดว่ามันน่าสงสัยก็มาบอกกับเกตเนอร์ว่าให้สืบหาให้หน่อยว่ามีใครบ้างที่ออกจากคุกก่อนกำหนดทำให้ลูกน้องของสไนเดอร์ที่ดับฟังได้เขียนชื่อของเกตเนอร์ไว้ จากนั้นก็เอาไปให้กับลูกพี่เพื่อรอเก็บ พระเอกก็ได้มาคิดหาทางเอาคืนพวกที่มันทำร้ายเขา ซึ่งอาวุธที่เขาได้ก็คือปากกา เอามาฝนให้มันแหลม จากนั้นก็ไปแทงคอของไอ้สักลายคนที่มันเคยทำร้ายเขาจนมันตาย แล้วก็ไปหาไอ้ผิวเข้มต่อ โดยการใช้ไม้ทุบพื้นทุบไปที่หน้าของมัน จากนั้นก็กดคอ พอหักแล้วก็เอามารัดจนมันตาย ทำให้ข่าวฮือฮากันยกใหญ่ว่าสองคนที่ตายไปเคยซ้อมพระเอกมาแล้ว หนุ่มผมยาวที่รู้เช่นนั้นจึงรู้สึกกลัวทันที เพราะว่าตัวเองคงเป็นรายต่อไป จึงมาปรึกษากับหัวหน้าใหญ่วิกเตอร์จึงบอกไปว่าเดี๋ยวจัดการเอง มันก็เลยไปบอกพี่คราวว่าหาคนมาจัดการให้ที ซึ่งสองคนนั้นก็เป็นตัวท็อปที่อึดที่สุดในคุกอยู่แล้ว ก็ยังสู้ไม่ได้ พี่คราวเลยส่งพี่ลนซ่าที่เก่งกว่าไป แต่ก็สู้พระเอกไม่ได้อยู่ดี เขาได้ใช้อ่างล้างหน้าทุบมันไป ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากมายที่ผู้คุมมาตีพระเอกเอาไว้ก่อน ไม่งั้นมันคงตายไปอีกคน สไนเดอร์ที่รู้ข่าวก็ได้บ่นให้พระเอกว่าสร้างเรื่องยุ่งยากมากมายให้กับมัน ก็เลยยื่นข้อเสนอที่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายให้เพื่อไถ่บาปแต่พระเอกก็ไม่รับอยู่ดี เขาจึงถูกส่งไปยังห้องขังมืดนานถึงหนึ่งสัปดาห์ พระเอกก็เลยพูดทิ้งท้ายว่าผมสงสัยเหมือนกันว่าคุณทำข้อตกลงที่ว่านี้กับวิกเตอร์หรือเปล่า หลังจากที่โลนซ่าโดนอ่างฟาดก็ได้พักรักษาตัว จึงบอกพี่คราวว่าคนบ้าอะไรวะฟาดคนด้วยอ่างล้างมือ พวกนายก็ระวังตัวไว้ละกัน พวกมันทุกตัวจึงมาปรึกษากันว่าควรฆ่าพระเอกในตอนนี้ แต่ว่าทางลูกพี่ก็แย้งไปว่าให้รอจังหวะดีกว่านี้ก่อน รอให้สไนเดอร์มาเข้าทางพวกเราเต็มตัว ส่วนทางพระเอกที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวเขาก็ได้ฟิตร่างกายเตรียมตัวที่จะออกมาปะทะต่อไป จนในที่สุดก็ถูกนำตัวกลับมาขังร่วมกับออสบอร์นอีกที พอกลับเข้าไปที่ห้องซักรีด เขาก็ได้นำที่รัดท่อมาทำเป็นอาวุธ คล้ายกับสนับมือ จากนั้นก็บอกออสบอร์นให้ช่วยอะไรบางอย่างนั่นก็คือไปบอกไอ้หนุ่มผมยาวว่าวิกเตอร์รออยู่ห้อง มันจึงรีบมาทันที และแน่นอนว่าพระเอกนั้นกระหน่ำตีไม่ยั้งทำให้มันตายไป พวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายแหล่ได้เข้ามาเก็บศพทำให้เรื่องนี้วิกเตอร์สะเทือนใจ เนื่องจากลูกน้องต้องมาตายไปถึงสามคน เลยมาพบกับสไนเดอร์เพื่อขอฆ่าพระเอก แต่ทางสไนเดอร์ก็ไม่ให้ทำเพราะงานกำลังไปได้ดี สไนเดอร์นั้นกลัวว่าถ้าหากตำรวจอย่างพระเอกตายธุรกิจของมันก็จะสั่นคลอน และมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากด้วย แถมยังเคยบอกไปแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับตำรวจฝีมือดีอย่างพระเอกวิกเตอร์มันก็เลยทวงถามข้อเสนอที่ว่าได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย แต่ทางสไนเดอร์ก็แย้งไปว่าอันนั้นมันก็ใช่แต่ใช้ได้อยู่ข้างนอก แต่ในนี้มันใช้ไม่ได้ แล้วเรื่องที่ว่าก่อนหน้านั้นที่มันออกจากคุกได้ก่อนกำหนดเนี่ยนะครับ เพราะว่าสไนเดอร์เองที่จัดแจงให้พยานของวิกเตอร์นั้นหายไป เพื่อให้มันได้พ้นโทษก่อนกำหนด และก็ให้มันไปตอบแทนบุญคุณอยู่ข้างนอก ก็โดยการส่งของส่งยาบ้างค้าของเถื่อนบ้างอะไรทำนองนั้น แต่ว่าทางวิกเตอร์เนี่ยมันก็ดันไปล้างแค้นพระเอก ก็โดยการฆ่าเมียเขาตาย จึงทำให้กลับเข้ามาติดคุกอีกที แล้วไอ้เจ้าสไนเดอร์มันก็เลยโมโหสิครับ และในตอนนี้เนี่ยวิกเตอร์ก็ไม่มีประโยชน์กับมันแล้ว วิกเตอร์ที่ได้ฟังเช่นนั้นก็โมโหขึ้นมาทันที แต่ทางสไนเดอร์ก็มีน้ำดับไฟ เพราะว่าได้ยื่นข้อตกลงให้กับวิกเตอร์ได้แก้ตัวอีกครั้ง นั่นก็คือสั่งเก็บเพื่อนของพระเอกนั่นเองครับ เพราะมันรู้ว่าเขาจะไปสืบหาว่าใครพ้นโทษก่อนกำหนดบ้าง จึงกลัวว่าตัวเองนั้นจะซวย ซึ่งแผนแรกนั่นก็คือให้ลูกน้องโทรไปหาเขาและบอกว่าพระเอกถูกซ้อมจนตายเสียใจด้วย ทางเราได้เห็นเขากรอกเบอร์โทรฉุกเฉินไว้เพื่อติดต่อซึ่งก็คือเบอร์ของคุณ จึงอยากให้คุณเข้ามายืนยันตัวผู้ตายว่าใช่จริงไหม เขาจึงรีบไปทันที พอไปถึงก็โดนซ้อมจนตาย พระเอกที่พวกมันจับตัวเอาไว้ก็เห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาไปอีกคนสไนเดอร์จึงบอกให้ลูกน้องเอาศพไปทิ้งซะ อย่าให้ใครเห็น พอพระเอกฟื้นขึ้นมาเขาก็แค้นซะมากมาย จึงไปขอพบกับสไนเดอร์ และอยากที่จะใช้ข้อตกลงที่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย สไนเดอร์จึงตกลงไป พระเอกก็เลยขอให้ผู้คุมไปเรียกตัวพี่หน้าลายมาให้ที ผู้คุมเลยไปบอกว่าสไนเดอร์ขอพบ แต่ว่ามันก็สงสัยว่าดึกดื่นขนาดนี้จะเรียกทำไม ผู้คุมเลยบอกว่างั้นก็ไปถามเองสิ มันที่มานั่งรอก็โดนพระเอกนั้นเข้าจากข้างหลัง ใช้เข็มฉีดยานั้นฉีดเข้าไปซึ่งมันก็เป็นยาทำลายเส้นประสาท ขยับตัวไม่ได้ พูดไม่ได้ แต่ก็รู้จักความเจ็บปวดที่พระเอกเอามีดนั้นกรีดที่แขน จากนั้นพระเอกก็เดินหนีไปปล่อยให้มันตายอย่างทรมาน พอวิกเตอร์รู้เรื่องแบบนี้จึงไปขอพบกับสไนเดอร์ว่าพระเอกควรตายในตอนนี้ แต่ทางสไนเดอร์ก็บอกให้นั่งลงก่อน มันจึงเหยียบเก้าอี้เพราะว่าความโมโห จึงถามไปว่านายทำแบบนี้ทำไมสไนเดอร์นั้นบอกว่าฉันเอานายไปแลกกับคนใหม่แล้วมันก็เลยคิดที่จะฆ่าบอสใหญ่ทันทีแต่ผู้คุมนั้นก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันและในตอนที่กินข้าววิกเตอร์ที่เห็นพระเอกก็คิดที่จะฆ่าเลยทันทีจึงคิดจะเอามีดไปแทงข้างหลังแต่ทางพระเอกก็ได้ใช้ทักษะอันชาญฉลาดชกผู้คุมจนจมูกหักทำให้เขาโดนจับตัวสัญญาณเตือนภัยก็เลยดังนักโทษทุกคนจึงกลับไปเข้าห้องขังส่วนตัวเขาเองได้กลับเข้าไปห้องมืดอีกครั้งวิลสันที่รู้ข่าวก็เลยเข้ามาถามไถ่และบอกไปว่าตอนนี้ทุกคนคิดว่านายเพี้ยนไปและไม่มีใครอยากยุ่งด้วยแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ว่ามีบางคนเอาใจช่วยนายอยู่พระเอกก็เลยถามว่าแล้วนายล่ะเอาใจช่วยฉันไหมวิลสันนั้นบอกว่าฉันไม่เคยเลือกข้างใครจึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้แต่เขาก็ได้มอบมีดให้กับพระเอกไปอยู่ดีและก็บอกว่าถ้าหากใครถามว่าเอามาจากใครก็อย่าปากโป้งแล้วกันพระเอกจึงถามไปว่าถ้าหากเรื่องมันบานปลายขึ้นมานายเลือกข้างได้ไหมว่าจะอยู่กับใครวิลสันก็ไม่ตอบอยู่ดีเขาพูดกับแต่ว่าดูแลตัวเองแล้วกันสไนเดอร์นั้นได้เข้ามาหาพระเอกและบอกว่าขอโทษด้วยที่ทำให้คุณกลับเข้ามาเข้าห้องมืดอีกครั้งแต่เพื่อรักษาหน้าเอาไว้จึงจำเป็นต้องทำพระเอกจึงพูดไปว่าผมไม่ต้องการใช้คุณแล้ววิกเตอร์มันเป็นคนฆ่าเมียผมก็จริงแต่ทางเราก็รู้กันอยู่ว่าใครเป็นคนปล่อยมันไปและถ้าหากคุณยังคุมอยู่ที่นี่คนแบบหมอนั่นจะลอยนวลหลายต่อหลายคนสไนเดอร์จึงโมโหเลยรีบเดินหนีไปผู้คุมส่วนตัวจึงบอกพระเอกว่ารู้ตัวอยู่ใช่ไหมว่าเล่นกับอะไรนายตายแน่งานนี้แต่พระเอกก็ไม่กลัวอยู่ดีเพราะเขารู้ตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่มันจึงเป็นเหตุทำให้สไนเดอร์ไปพบกับวิกเตอร์เพื่อเก็บพระเอกส่วนตัวพระเอกก็ฟิตร่างกายต่อไปสไนเดอร์ที่กลับเข้ามาอีกครั้งก็บอกพระเอกว่าได้ส่งเอกสารขอย้ายให้เขาออกไปจากเรือนจำแห่งนี้ในตอนเช้าจึงได้ปล่อยตัวออกไปจากห้องมืดและก็ได้มากินข้าวตามปกติคุณตาออสวอร์ดจึงมาส่งข่าวให้พระเอกว่าพวกมันกำลังประชุมกันที่ดาดฟ้าและดูเหมือนว่าคิดจะล้างแค้นนายและในตอนนี้พี่คราวก็อยู่ข้างบนคนเดียวพระเอกที่รู้เช่นนั้นจึงมาตีกับมันทันทีต้องบอกเลยว่าชกกระสอบอยู่ดีๆมีคู่ซ้อมเฉยเลยเขาได้ทุบกระหน่ำไปที่มันแต่มันก็มีพรรคพวกมาช่วยและถึงแม้ว่าจะเยอะกว่าพระเอกนั้นก็จัดการทั้งสองคนไปได้อยู่ดีพี่คราวจึงใช้มีดที่พกมาเพื่อแทงพระเอกแต่เขานี่สิใช้สลิงเขาได้รัดคอของมันจากนั้นก็พาไปเปิดประตูและก็เดินไปยังจุดชมวิวแล้วก็โยนลงไปแถมยังไปทับกับผู้คุมส่วนตัวของสไนเดอร์อีกทำให้นักโทษที่แย่งปืนมาได้จึงใช้ยิงผู้คุมคนนั้นตายนักโทษทั้งหลายแหล่จึงมีแรงบันดาลใจที่จะแหกคุกส่วนตัวพระเอกเองได้เข้ามายังห้องของสไนเดอร์มันจึงบ่นให้ว่าฝีมือแกใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าใช่ฉันได้โยนพี่คราวลงจากดาดฟ้าจากนั้นก็ทับลูกน้องของแกซะเละเลยมันก็ไม่อยากจะเชื่อจึงได้เรียกให้ผู้คุมคนนั้นเข้ามาแต่ทว่าก็ไร้ร่องรอยจึงได้ตะโกนบอกยามแทนยามจึงได้เข้ามาจับพระเอกและมันก็สั่งว่าให้ยิงพระเอกนั้นทิ้งซะส่วนตัวมันก็ได้เตรียมปืนพกสั้นเอาไว้ในศึกนี้ สถานการณ์ข้างนอกนั้นชุลมุนวุ่นวายนัก มันจึงเป็นเหตุทำให้วิกเตอร์ที่ยิงพระเอกไปโดนยามเอง เขาก็เลยยังไม่โดนยามยิงตาย จากนั้นก็เดินเข้าไปหาวิกเตอร์แบบไม่กลัวลูกปืน จนในที่สุดก็ได้ตีกัน ก็อย่างว่าพระเอกชนะมันไม่ได้อยู่ดีถ้าหากมาซึ่งๆหน้า เขาก็เลยบีบไข่ของมัน จากนั้นก็ได้เปรียบ แต่ผ่านไปไม่นานสไนเดอร์ก็ได้เข้ามายิงพระเอก แล้วมันก็เอาปืนให้กับวิกเตอร์ปลิดชีพ พระเอกจึงได้ใช้กลยุทธ์พูดกลับมาในตอนที่ว่าสไนเดอร์ช่วยให้เขาฆ่าลูกน้องของวิกเตอร์ทำให้วิกเตอร์นั้นเลือดขึ้นหน้าทันที จึงได้ถีบขาของพัสดีคนนี้หักไป และบอกไปอีกว่าที่นี่มันคือถิ่นของฉัน ตั้งแต่วันแรกที่ฉันก้าวเข้ามาแล้ว พระเอกก็เลยใช้โอกาสนี้หนีไปทำให้ผู้คุมมากมายมาจับตัววิกเตอร์ไว้แค่คนเดียว แต่พี่ลอนซ่าก็คิดที่จะเข้ามาเอาคืนพระเอก เขาจึงได้ใช้สนับมือที่ทำไว้ตีกับมันและลูกน้องของมัน จนมันนั้นตายไป ส่วนลูกน้องของมันแต่ละคนก็ทุรนทุรายจากความบ้าระห่ำของเขา จนในที่สุดก็มีปืนมาจ่อซึ่งก็คือคนที่มันจดชื่อของเพื่อนของเขาเอาไว้ทำให้เพื่อนเขาต้องตายนั่นเอง เขาจึงแย่งปืนมาจากมันแล้วก็ยิงมันไป แต่หารู้ไหมว่าผู้คุมที่เอาวิกเตอร์หลายต่อหลายคนนั้นก็เอาไม่อยู่เช่นกัน มันจึงได้เดินเข้ามาหาพระเอก เขาได้ยิงไปที่ขาของมัน แต่ด้านลูกปืนมาหมดพอดี จึงได้ฟัดกันต่ออีกที และแน่นอนว่ายังไงก็สู้มันไม่ได้มันได้ไปขอลูกปืนจากเจ้าของปืน และจากนั้นก็ยิงปลิดชีพไป ในที่สุดก็คิดที่จะมายิงพระเอก แต่เขาก็ได้ใช้มีดที่วิลสันให้ไว้ปาดคอมันไป และยิงย้ำไปยังกลางหน้าผาก สไนเดอร์ที่ค่อยๆ คลานเข้ามากำลังจะยิงพระเอก และวินาทีนั้นวิลสันก็เอาเจ้าหน้าที่มาจับกุมมันไป ข้อหาหลายต่อหลายอย่าง พระเอกนั้นภูมิใจเป็นอย่างมาก เพราะวิลสันได้เลือกข้างแล้ว และเขายังบอกกับสไนเดอร์อีกว่าไว้เจอกัน และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนน ถ้าหากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กด Subscribe กับ JT Movie ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ